สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เจ Channel นะคะ วันนี้แม่เจก็มีแนวทางงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ มีหลายสำนักหลายอาจารย์เลยนะคะ มาติดตามชมผลงานชุดแรกกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม รัฐบาล งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ บนล่างนะคะ 40 50 49 59 48 26 27 และ 28 นะคะ มาดูที่ 3 ตัวนะคะ 850 750 849 859 749 759 829 และ 728 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมจดแคปหน้าจอไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่ชุดเน้นฟันธงนะคะ รัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือน 3 64 นะคะ บน 546 646 46 และ 64 นะคะ ล่างนะคะ 35 และ 53 นะคะ ท่านผู้ชม มาต่อกันที่หนุ่มโคราชนะคะ 86 64 เน้นนะคะ แล้วก็ 864 ตัวกันนะคะ 98 และ 35 นะคะ ขอบคุณแนวทางหนุ่มโคราชนะคะ มาต่อกันที่แอดสินโคราชนะคะ 16 มีค64 นะคะ รัฐบาลไทย เด่นที่ 1 และ 5 นะคะ ชุดฟันบนล่างนะคะ 157 567 15 17 18 54 56 และ 57 นะคะ เน้นอยู่ที่ 15 และ 57 นะคะ ท่านผู้ชม มาต่อกันที่ซื้อหวยยังโยม 16 มีนาคม 2564 นะคะ 3 ตัวนะคะ 880 813 2 ตัวนะคะ บนล่างนะคะ 80 08 81 18 31 13 30 และ 03 เบิ้ลที่ 88 นะคะ ไปต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชมเลขพิเศษวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ บนนะคะ 417 173 71 73 และ 74 นะคะ ล่างนะคะ 02 04 และ 06 นะคะ ขอบคุณแนวทางนะคะ มาต่อกันที่โฉมงามตานะคะ 16 มีค64 นะคะ ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ 37 39 67 69 87 89 97 และ 99 นะคะ มาต่อกันที่ชุดนี้นะคะของหลวงพ่ออำนวยนะคะ 16 เดือน 3 64 นะคะ หวยไทย บน 896 2 ตัว 96 นะคะ ล่างนะคะ 80 และ 90 นะคะ มาต่อกันที่หนุ่มบรบือนะคะ 2 ตัวบนล่างนะคะ 60 70 61 71 62 และ 72 นะคะ ท่านผู้ชม อย่าลืมจวดจ้าดกันนะคะ ต่อที่ชุดนี้นะคะ วิ่งตัวเดียว 3 นะคะ ตัวเดียว 16 มีนาคม 2564 นะคะ ล่างนะคะ 35 นะคะ ตัวเดียวเน้นๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ชุดปลดหนี้นะคะ 16 เดือน 3 2564 นะคะ 742 743 เน้นนะคะ 652 653 เน้นนะคะ 765 764 อันนี้เบาๆนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ไปตามหาลอตเตอรี่กันนะคะท่านผู้ชม มาต่อกันที่ชุดนี้นะคะ เลขลับเฉพาะวงในนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะคะ บนล่างนะคะ 53 58 43 และ 48 นะคะท่านผู้ชม มาต่อที่ของคนผู้หายนะคะ 16 เดือน 3 64 นะคะ ตัวเดียวเน้นๆเลยนะคะ 374 นะคะ มาต่อกันที่ของหลวงปู่เดือนชัยนะคะ 3 ตัวนะคะ 065 2 ตัวที่ 26 นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมไปหาลอตเตอรี่กันไว้นะคะ มาต่อกันที่ชุดนี้นะคะ อยากถูกหวยให้ดูใบนี้นะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ 16 มีคม 64 นะคะ เด่นที่ 8 และ 9 นะคะ 86 87 96 และ 97 นะคะ มาต่อกันที่หนุ่มสวนแตงนะคะ 16 มีคม 64 นะคะ บนตรงโต๊ดนะคะ 931 ล่างนะคะวิ่งที่ 4 นะคะ 48 นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมจดและแคปหน้าจอกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขสวยๆ แม่เจก็นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องแม่เจ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่เจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีหมานๆนะคะ